ママチュロステキルトマスメリタ。
กราบสวัสดีนะน้องที่น่ารักทุกคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer กันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยก็อย่างได้เห็นต้นคลิปไปในการ teaser แล้วนะ วันนี้เราจะมาพูดถึงกายแท้วิญญาณยุทธนะครับของซินเดินเซียนั่นเอง โดยอย่างที่บอกไปนะครับว่ามีแค่ 3 ตัวละครตอนนี้นะครับที่ถูกนำมาทำกายแท้นั่นคือซินเดินเซียนะครับปีปีตงแล้วก็ทางด้านของหยางวูตีนะ ในอนาคตตัวที่จะอัปเดตเพิ่มขึ้นมาอีก 2 ตัวนั่นคือ ถังซานร่างจักรพรรดินะครับ แล้วก็ถังห้าวนั่นเอง ถังห้าวโคตรอยากเห็นเลยครับว่ากายแท้จะเป็นยังไง ยังไงก็ต้องรอชมนะ จานเตรียมเพชรไว้สุ่มเรียบร้อยแล้วนะ ไม่ปล่อยให้พลาดแน่นอนสำหรับ ตัวของกายแท้นะครับ มาเรามาดูกันครับสำหรับซินเหรินเซี่ยนะครับนี่ เมื่อเราปลดล็อกกายแท้นะครับ ดาวแดงดวงแรกเนี่ยจะเป็นเนี่ยลูกไฟนะครับ ถ้าปลดล็อกไปเรื่อยจะมีลูกไฟเพิ่มขึ้นจะปลดล็อกความสามารถของทางด้านกายแท้ในแต่ละวงแหวนอีกด้วยนะ นี่ครับ นี่คือ ที่อัพไปแล้วนะ ความสามารถก็จะปลดล็อกตามค่าของลูกไฟอย่างที่บอกไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ความสามารถแรกนะครับสำหรับซินเหรินเซียเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ทักษะแรกนะครับ วงแหวนแรกนั่นคือกายแท้วิญญาณยุทธ กายแท้ทูตสวรรค์6ปีก ซินเหรินเซียนะครับจะใช้กายแท้เป็นเวลา2รอบ เมื่อถึง turn ของ6ปีกนะครับจารย์ขอเรียกตัวนี้ว่า6ปีกแล้วกันเนาะซินเหรินเซียมันค่อนข้างออกเสียงยากนะครับ เมื่อถึง turn ของ6ปีกลดระยะเวลาบาดเจ็บของเป้าหมายลง5รอบนะครับและจะทำให้ระยะเวลาของกายแท้เพิ่มขึ้นอีก1รอบ เอฟเฟกต์นี้จะไม่ทำงานหากศัตรูได้รับบาดเจ็บน้อยกว่า4รอบนั่นเอง ก็คือถ้าหากว่ามันมีรูปแบบหัวใจนะครับที่มันเป็นรูปหัวใจอะ บาดเจ็บสาหัสเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะ นั่นแหละครับคือทักษะที่จะทำให้ เมื่อลด stack มันลงอะ ทักษะนี้จะอยู่ได้นานมากขึ้นนะครับคือกายแท้ สตาร์ทเริ่มต้นเนี่ย2 turn หากเราสามารถลดความเสียหายที่มันเป็น บาดเจ็บสาหัสระยะเวลาลงได้นะครับมันจะเพิ่มระยะเวลาของกายแท้เพิ่มอีก1 turn มันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นจะบอกเลยว่าถ้าเล่นเซตของ6ปีกที่จะเป็นกายแท้เนี่ยเบนจามาจะถูกขุดขึ้นมาจากหลุมศพเอามาใช้ครับเบนจามาเป็นหนึ่งในตัวที่สร้างบาดเจ็บสาหัสต่อรอบได้ดีนะครับโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยสร้างได้ให้ทั้งทีมเลยนะมันเป็น LE นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 3-5 นะครับสำหรับบาดเจ็บสาหัสของเบนจามาถือว่าโอเคมากต้องงัดเอามาใช้นะครับไม่งั้น เล่นกับ6ปีกยากนะครับมันไม่มีตัวมาช่วยในการสร้างบาดเจ็บสาหัส สำหรับเงื่อนไขการเชิญ กายแท้วิญญาณยุทธนะครับ ศัตรูทั้งหมดนะครับเราจะนับทุกตัวรวมกันเลยนะอย่างเช่นตัวแรกติด5ตัว2ติด4ตัว3ติด2ก็5 4 3 2พวกนี้ก็รวมกันไปนะครับได้10ได้12ก็แล้วแต่จะรวมได้โดยเงื่อนไขคือศัตรูทุกตัวนะครับจะต้องได้รับ สถานะบาดเจ็บสาหัสเนี่ยเป็นเวลา100รอบนะครับรวมกันของศัตรูทั้งหมดโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยศัตรูจะมีทั้งหมดในการตีกระดูก อย่างเช่นนะก็5ตัวใช่ไหมสูงสุดดังนั้นจะต้องติดตัวละ20เป็นอย่างน้อยนะครับ ถึงจะเรียกกายแท้วิญญาณยุทธออกมาได้เงื่อนไขค่อนข้างยากนะครับการจะเอาลงไปใน PVP เนี่ยกว่าจะทำให้เป้าหมายติดบาดเจ็บสาหัสครบ100รอบเนี่ยบอกเลยว่าทีมเราก็คงสลายกลายเป็น ผุยผงโกโก้คันแล้วนะครับอยู่ไม่ถึงหรอกแต่ถ้าตีกระดูกตีได้นะครับตีสายไหนได้ก็สายปีกเท่านั้นนอกนั้นไม่ได้ครับ เงื่อนไขใช้ค่อนข้างยากนะครับ ขนาดเอาเบนจามานมาช่วยดึงสุดๆแล้วเนี่ยยังใช้เวลาค่อนข้างเยอะเลยนะกว่าที่จะสามารถเรียกกายแท้ออกมาได้นะครับ ระดับวงแหวนวิญญาณนะครับ เงื่อนไขแรกไม่มีลูกไฟศัตรูทั้งหมดได้รับบาดเจ็บ100รอบเนี่ย จะลดบาดเจ็บลง4รอบนะครับต่อการเพิ่ม กายแท้อีก1รอบนะครับของระยะเวลา3ลูกไฟนะครับระดับ 80,000 ปี ลดระยะเวลาบาดเจ็บลงเหลือแค่3รอบเท่านั้น เพื่อเพิ่มทักษะกายแท้อีก1รอบนะครับ ถือว่ายิ่งลูกไฟเยอะขึ้นเนี่ยเงื่อนไขที่จะเพิ่มระยะเวลากายแท้ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเลยครับ 140,000 ปีหรือว่าปลดล็อกที่4ลูกไฟลุง ในช่วงระยะเวลาการจุตินะครับของ cooldown ทักษะทั้งหมด จะถูก reset ทันทีเมื่อสิ้นสุดรอบของ6ปีทักษะนี้จะ cooldown 1รอบมันเป็นการเหมือน reset ทักษะของ6ปีกนะครับคือกายแท้เนี้ยจะช่วยให้เราสามารถทำ damage ได้ต่อเนื่องโดยที่สามารถ reset ทักษะต่างๆได้ ถือว่าดีนะครับแต่ปลดล็อก4ดาวลุงก็คงไม่ใช่สิ่งที่ง่ายที่จะไปถึงอ่ะจะต้องเปิดหากี่อันอ่ะไอเนี้ยเปิดหากี่อันอ่ะกว่าจะแบบ มาอัพได้ถึง4ดาวลุงอ่ะมันก็ยากแหละก็คงเขาเรียกว่าความสามารถเนี่ย สมกับราคาที่ต้องเปิดหานะครับก็ประมาณนี้เลย มาต่อกันที่วงที่2นะครับหรือความสามารถที่2นั่นเอง ทักษะ กายแท้วิญญาณยุทธดาบแห่งทูตสวรรค์ สร้างความเสียหาย 200% ให้กับศัตรูทั้งหมดและสร้างหรือยืดระยะเวลาบาดเจ็บสาหัส2 turn ให้แก่เป้าหมายนะครับโอ้อันนี้ถือว่าดีนะครับเป็นการขยายบาดเจ็บสาหัสที่เป้าหมายติดอยู่เนี่ยมีโอกาสทำให้เพิ่มขึ้นอีก2รอบเลย ถือว่าแจ่มครับส่งผลกับความสามารถที่ ซีนันเซียหรือว่า6ปีกเนี่ยสร้างความเสียหายบาดเจ็บเพิ่มมากขึ้นรวมถึงเราจะมีโอกาสที่จะขยายระยะเวลาของกายแท้ให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วย ระดับไฟลุงนะครับปลดล็อกที่ 2 ไฟลุงมีโอกาส 25% ที่จะขยายระยะเวลาบาดเจ็บ 1 รอบ โอกาส 50% ที่ 3 ดาวลุง 3 ไฟลุงนะครับ แล้วก็โอกาส 100% ที่ 5 ไฟลุง โห อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ ส่งผลต่อการยืดระยะเวลาบาดเจ็บสาหัสรวมถึงระยะเวลากายแท้นะ วงนี้จะเป็นแบบนั้นนะครับ ความแรงเนี่ยมันไม่ได้แรงเลยนะ 200% ก็กลางๆนะครับสำหรับความเสียหาย ไป วงที่ 3 นะครับ หรือความสามารถที่ 3 นั่นเอง ทักษะกายแท้วิญญาณยุทธ แสงเทพพิพากษา สร้างความเสียหาย 401% ให้กับศัตรูทั้งหมด ทุกครั้งที่ศัตรูได้รับบาดเจ็บสาหัส 1 เทิร์น ความเสียหายของทักษะนี้จะแรงเพิ่มขึ้น 4% เพิ่มได้สูงสุดถึง 120% ว้าวเลยครับ อันนี้ว้าวจริงนะครับ นั่นแปลว่าทักษะนี้จะเป็นสายเก็บ stack มันจะเก็บความเสียหายเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ต่อศัตรูที่รับบาดเจ็บสาหัสเพิ่มขึ้นอีก1 turn โอ้ แรงสูงสุดอีก 120% นี่ว้าวมากเลยนะครับ ระดับ 2 ลูกไฟ แรงเพิ่มขึ้น 60% เอ้ย ผิด แรงเพิ่มขึ้น 6% สูงสุด 180% 4 ลูกไฟลุง แรงเพิ่มขึ้น 8% สูงสุด 240% 5 ลูกไฟลุง แรงเพิ่มขึ้น 12% สูงสุดถึง 360% ว้าวมากนะครับ แต่ว่าจะเก็บถึงหรือเปล่านั่นเอง เพราะกว่าที่เราจะเรียกกายแท้ออกมา พอเรียกกายแท้ปุ๊บ เราต้องมาเก็บ stack ศัตรูจะอยู่ให้เราถึงหรือเปล่านั่นเองนะครับ แต่ว่ามันแรงจริงๆนะ แรงแบบโอ้โห อู้ฟู่มากเลยอะสำหรับซินเหลินเซียหรือว่าน้อง6ปีนั่นเอง สมราคาจริงๆนะครับ น้องคนนี้สวยมาก แล้วก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงกระซิบเบาๆนะครับ ว่าตัวละครตัวนี้จะถูก buff เพิ่มขึ้น 30-40% ในอนาคตด้วย ใครปั้นวันนี้แถมฟรีร่างโตสุดเก่งครับ เดี๋ยวเราไปลองใช้กันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง สิ่งที่สามารถลงได้ก็น่าจะเป็นกระดูกนะครับ นอกนั้นก็น่าจะเป็นเงื่อนไขที่ยากมากๆ เนื่องจาก ใครมันจะอยู่ให้เราเก็บ stack ถึงนั่นเอง เมื่อกี้จานลืมนะครับสำหรับบอกความสามารถออร่ากายแท้นะครับ นี่คือวงสุดนะ มันจะปลดล็อกที่ 3 ไฟลุงนะครับ ออร่าแห่งกายแท้นะครับ ความเสียหายของ6ปีกและกายแท้เนี่ยจะแรงเพิ่มขึ้น 20% 3 ไฟลุงในระยะเวลากายแท้จะได้รับทักษะ โดยใช้แล้วจะไม่เสียความไม่เสียเกรดใดๆเลยนะครับ เมื่อสิ้นสุดรอบของ6ปีก cooldown 1รอบ 5 ไฟลุง เมื่อ6ปีกใช้ทักษะที่ 4 กายแท้จะใช้ทักษะโดยไม่เสียพลังวิญญาณนะครับ ถือว่าดีมากๆ แต่กว่าจะปลดล็อกถึงระดับ 200,000 ปีนี่ก็ เลือดตากระเด็นแน่นอนนะครับ ไปเดี๋ยวไปลองจริงๆกันละมา เกือบลืมเลยเมื่อกี้ นี่คือทีมสำหรับเอาไปตีกระดูกนะครับของน้อง6ปีก จะมีกายแท้ไม่มีกายแท้ทีมนี้จารแนะนำนะครับ ถ้าใคร คิดอยากจะปั้นทีม6ปีก ทีมนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ damage buff ทุกอย่างเรื่องเกรดเรื่อง stack ต่างๆเนี่ย เข้ากันมากๆเลยเหมือน แบบเขาเรียกว่า มันส่งเสริมกันดีนะครับ โดย6ปีกเนี่ยจะใช้แหวนเป็น เสือเสือป่องป่องนะครับ นี่เลย สูตรขาวนะครับ ตัว buff ก็เป็นด้วงนกด้วงด้วง อันนิ่งนะครับ ดอกไม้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  เป็นวงแหวน3ไม่ต้องการเลือดนะครับ เอามา buff damage หัวอู่ครับ1เป็นแมงมุมที่เหลือเป็นงู อันนี้เป็นวงแหวนไฮไลท์นะครับ สำหรับใครที่อาจจะงงนะว่าเอ้ยพี่ทักษะ4ของ ซีเหนินเซี่ยหรือน้อง6ปีกเนี่ยมันไม่ทับกันหรอไม่ทับนะครับ ไม่ทับนะ ใส่ให้น้อง6ปีกได้เลยนะครับ มันใช้ได้เลย มันไม่ทับกันไม่สลายหายไปนะ อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีของน้อง6ปีก ที่เก่งตอนท้ายมากๆ รวมถึงแรงหลักอย่างแบบ ไม่ทับ buff กันอะถือว่าดี ข้อเสียปู่กระบี่นะ ข้อเดียวเลยนะครับ คือทักษะนี้ใช้กับปู่กระบี่ไม่ได้ มันไปทับทักษะที่4ของปู่กระบี่นั่นเอง น่าเสียดายมากๆ เบนจาม่านะครับ ตัวละครที่ใครหลายๆคนเห็นหน้าก็เบื่อ แต่ก็ต้องเอาออกมาเล่นนะสำหรับใครอยากเล่นทีม6ปีกเบนจาม่าเป็นตัวที่จำเป็นมากๆ เนื่องจากเบนจาม่าจะได้ไม่ต้อง ทำ damage อะไรมาแค่สร้างบาดเจ็บสาหัส ส่วนน้อง6ปีกไม่ต้องมัวสร้างบาดเจ็บสาหัสทำแค่ damage มันก็ คู่กันดีมากๆ ป่องล้วนนะครับ มานาสูนะครับ ดอกไม้กิเลนกิเลนดอกไม้ แบบนี้เลย let's go หากกำลังมองหาร้านเติมเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์กันอยู่ จานแจ็คขอแนะนำร้าน Junebiko แพ็ครายเดือนสุดฮิตอย่างแพ็คไส้กรอกก็เพียง 90 บาทเท่านั้น หรือจะเป็นแพ็คโกในระดับขึ้นมา ก็เพียง 220 บาท สายสุ่มกาชาใบสุ่มแพ็คใหญ่ก็คุ้ม หรือจะเป็นสายเติมเพชร 3,700 บาท เติมผ่านร้านเพียง 3,300 เท่านั้น ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สะดวกรวดเร็ว ร้านจดทะเบียนอย่างถูกต้อง มั่นใจได้กับเครดิตหลักล้านในการบริการมากกว่า 4 ปี ไม่มี refund แน่นอน อย่าลืมคิดจะเติมเกมนึกถึง Junebiko ลิงก์อยู่ใต้ description เกมอื่นๆทางร้านก็มีให้บริการนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเล่นตีกระดูกเนี่ยมันใช้ได้เฉพาะสายปีกเท่านั้นสำหรับทูตสวรรค์6ปีก ถ้าอยากเรียกกายแท้นะ สายอื่นๆใช้ไม่ได้เพราะว่าตัวข้างๆเขาตายหมด เงื่อนไขการใช้เนี่ย ต้องให้เบนจาม่านเนี่ยกับ6ปีกช่วยกันสร้างบาดเจ็บสาหัสให้ได้ เป็นจำนวน turn คือ 100 turn นะครับบาดเจ็บสาหัสรวมกันทั้ง 5 ตัวเนี่ย โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยตัวละ 20 ครับ 5 ตัวก็5 2 10 พอดี ซึ่งในที่นี้ถ้าเราเป็นบาดเจ็บสาหัสล้วนๆโดยที่ 6 ปีกเนี่ย ไม่ได้ใส่วงแหวนสายเสือเลยทำให้ damage ไม่มีเนี่ยมีกายแท้แต่ไม่มีแรงครับ ดังนั้นจารย์จะให้เบนจาม่าสร้างบาดเจ็บสาหัสแค่คนเดียว โดยการตีกระดูกสายนกเนี่ยมันมีเวลาตีอยู่นะ เราจะให้ buff เกจ damage ต่างๆเนี่ยกับเบนจาม่านะครับ พวก buff ต่างๆเบนจาม่าดูแลไปเลย ให้เขาสร้างบาดเจ็บสาหัสครับ เฉลี่ยเนี่ยได้ turn ละประมาณ 5 นะ สำหรับทักษะของเบนจาม่านะครับ6ปีกเนี่ยไม่สร้างเพิ่มขึ้นเพราะว่าเป็นสายเสือนะครับ เราต้องการสร้าง damage นะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่ติด top นะครับ มีกายแท้แต่ไม่มีแรงนี่ก็ไม่ไหวนะ เบนจาม่าเนี่ยล็อก skill เป็น1นะครับ ทักษะที่1ไว้เลย เดี๋ยวจบนี้เดี๋ยวให้ดูวงแหวนนะครับ ว่าวงแหวนเป็นอะไร ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นวงแหวนที่อาจารย์เคยบอกไปแล้วนะว่าตัวอื่นเนี่ยจะไม่มีเปลี่ยนนะครับ ถ้าหากเล่นกับคนเนี่ยอาจจะประยุกต์6ปีกให้เป็นสายป่องไว้นะ ป่องล้วนเลยก็ได้ ป่อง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 ไปเลยก็ได้ เพราะว่าทักษะ1กับ4เป็นป่อง ก็จะดีมาก สร้างบาดเจ็บสาหัสเยอะๆเบนจาม่าจะได้ไม่ต้องแบกภาระคนเดียวในการสร้างบาดเจ็บสาหัสเพื่อให้ใช้กายแท้ได้นะครับ ดูดิ ขนาดนี้แล้วนี่ยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ย สร้างเพิ่มขึ้น อ่ะ16 17 turn หน้าใช้ได้ครับ turn หน้าน่าจะขึ้นประมาณ20ทุกตัว เขาจะเสียไป1 turn ในการรีไม่เสียแล้ว เราเร่ง turn ขึ้นมาครับ เบนจามาศก็จะสร้าง บาดเจ็บสาหัสได้ ได้แล้วครับ ตัวละ20ก็5ตัว100พอดี มันจะมีทักษะขึ้นให้กดได้นะครับ จาไม่ได้กดตอนแรกไว้ นี่จะขึ้นนะครับเอ้ยยังไม่ถึงเหรอถึงแล้วครับ ทักษะวิญญาณที่7กายแท้วิญญาณยุทธทูตสวรรค์6ปีก เราใช้ทักษะของตัวเองไปนะ เพราะว่า มันกดไม่ติด ทูตสวรรค์จะใช้ทักษะเองครับ นี่ครับเราก็ไล่ใส่เองเลยครับ เป็นไงโคตรเท่ นี่ครับนี่คือกายแท้ ทูตสวรรค์6ปีกนะครับ อันนี้ก็ให้เขาตีไป เราใช้แบบสโลว์ก็ได้นะ มันใช้เป็นทักษะทูตสวรรค์จะใช้ทักษะข้างบนเองนะครับ ทักษะ เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงครับ นี่ครับปุ่มเห็นไหม มันจะเคลื่องดาบศักดิ์สิทธิ์ไปเองอ่ะ ก็คืออย่างที่บอกครับว่ามันจะใช้เองเราใช้ทักษะของ6ปีกไปเลยนะไม่ต้องใช้ทักษะของทูตสวรรค์นะครับ เขาจะใช้เองนะครับมันจะมี2ทักษะ เนี่ยเราก็สะบัด มีดเลยครับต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 ับ ทูตสวรรค์ก็ทักษะดาบเข้าไปเป็นไงเห็นไหมแบบนี้เลย เงื่อนไขการใช้จันว่ายากมากนะครับ ถือว่ายากนะในบรรดา สายที่การสร้างบาดเจ็บสาหัสให้ได้100 turn รวมกันทั้งทีมฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ต้องทนุถนอมฝั่งตรงข้ามให้อยู่กันครบ <laughs> มันเหมือนเป็นการเขาเรียกว่าทนุถนอมครับ ทักษะ buff นี่เป็นไง นี่ครับแล้วเราก็สะบัดมีด ภายใน turn นั้นไปด้วยเลย เห็นไหมครับสะบัดปีกสะบัดมีด ดูดิ โหโคตรเท่ครับ เท่จัดจัดทูตสวรรค์6ปีก แคปภาพ <laughs> ขึ้นหน้าจอหน่อยนะอาจารย์ขออนุญาตแคปภาพ โอเคเมื่อกี้มันไม่ติด อ่ะ สวยๆเลยแคปไว้ก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ damage ที่ทำได้ก็ถือว่า ไม่เลวนะ 1,900 2,300 ครับโห damage โดดเหมือนกันนะเนี่ย นี่ครับมีทูตสวรรค์สร้าง damage เพิ่มเติมให้ด้วย โหมุมมองอย่างกว้างอ่ะสวยมากๆเลย โอเคจบเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการตีกระดูกวิญญาณได้เฉพาะสายนกเท่านั้นแหละมาเราก็ได้เห็นการเรียกกายแท้เนี่ยในการตีกระดูกนะครับ อย่างที่บอกนะครับเงื่อนไขการใช้กายแท้ใน ทางด้านของอันเนี้ยมันยากกว่ามากนะครับยากกว่าสุดๆเลยแหละ เพราะว่าเงื่อนไขเนี่ยมันจะเป็น100 แต้มอ่ะแต่มันมี6ตัวเลยนะ ลองดูครับเผื่อไหว <coughs> ใส่โล่น้ำแข็งครับขออภัยด้วยนะ ล้างสารพิษ ล้างไปเลยดีไหม ล้างไปเลยก็ได้ครับ ไม่เป็นไร โอ้โดนจับ โอเคถังซานคือเขารู้อยู่แล้วนะครับว่าเราจะเล่น6ปีกอ่ะเขาก็จะขัดเราอย่างนี้แหละ เสียเย่ค่ะอ๋อเสียเย่เขาเล่นเป็นสายเก็บสแต็กไม่เคยมีใครเอามาเสียเย่มาลงแบบนี้นะ ไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงหรือเปล่านะครับ มีตัวอย่างถังซานจักรพรรดิมาคุมเนี่ย เราเล่นยากแน่นอนครับ วางพิษไปครับ เอาปู่พิษมาช่วยยืนความถึกเท่านั้นแหละนะ ไม่ใช่อะไรเลย โอ้ขนาดมีปู่พิษนะเนี่ย เอา turn เอาซื้อขามาเยอะๆครับ มันจะได้ reset cooldown ไวๆนะครับ คือต้ามูไปไม่ติด CC นี่คือแบบ คือเกรียนมากอะ คือเป็นหนึ่งในตัวละครที่แบบไม่ติด CC และแถมสร้าง CC ให้ฝ่ายตรงข้ามอีกอะ มันโคตรเกรียนเลยนะเอาจริงๆ แบบ นี่ครับเร่งไปกันแหละนะครับ โอเครอบนี้ก็หมดแล้วครับ อันนี้ก็ ตีไปเฉยๆพอ บาดเจ็บสาหัสครับ ไม่รู้มีเท่าไหร่แล้วนะแต่เขาติดอยู่นะครับ มันเป็นรูปหัวใจเนี่ยแหละ โอ้โห ไม่ทันได้เล่นนะครับรอบนี้ เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าไหวไหม เบญจมาศ แรงใช้ได้เนี่ยกลับกลายเป็นว่าอันนี้เป็นโชว์แมทเบญจมาศอ่ะ เฮ้ย เกินไป โชว์แมท เบญจมาศ อันนี้น่าจะขึ้นโล่ได้โอเคสวย ขึ้นโล่ครับ ปล่อยเขาโดนพิษตายก็ได้นะ แล้วเขายังโดนบาดเจ็บสาหัสอยู่ด้วย อันนี้ตีธรรมดาครับ โอ้ไปตีเขาได้เลือดอีก ถ้านับจำนวนการตายเนี่ย1-1เท่ากันแต่เลือดเขานี่ เหลือน้อยมากนะ เดี๋ยวเขาก็มาตีเบญจมาศครับ เชื่อเถอะ เฮ้ย โอ้โหแรงจัด โอ้โห หลังจากที่ได้ลองใน PVP Meta นะครับมันก็เห็นภาพเลยว่ามันยากมากๆนะสำหรับการที่ จะทำให้เป้าหมายเนี่ยติดบาดเจ็บสาหัสครบ100รอบอ่ะ มันยากมากอ่ะเวลาที่มันติดไปสักพักหนึ่ง มันล้างได้อ่ะถ้ามันเล่นเอาสีขามันจะอยู่มันก็ล้างพวก CC ออก เรียบร้อยครับน้ำตาไหลเก็บชาตินี้จะได้เปิดชาติไหนนะ นั่นแปลว่าตัวเนี้ย ถ้าหากจะเล่นกายแท้วิญญาณยุทธนะครับ เหมาะกับการลงตีกระดูกที่สุดแล้ว อย่างเดียวเลยที่ลงได้นะตอนนี้ และดีที่สุด damage ที่ทำออกมาได้จันว่ามันก็สวยงามนะ ไม่เลวนะครับ ใครอยากเปิดหาทางด้านของชิ้นส่วนกายแท้เนี่ย เก็บตั๋วเก็บอะไรกันไว้นะครับ เพราะว่า มันจะมาหลังเสี่ยวไปนะ ตู้กายแท้นะครับ การันตีก็100ใบการันตี 1 ตัว ถ้าดวงดีก็อาจจะเก็บได้หมดนะ จานหมดประมาณสัก150ใบ เอ้ย ไม่ถึงสิ120ใบมั้ง กวาดเรียบทุกตัวเลย ถือว่าดวงดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ย ใครที่รอคอยอยู่ก็ทำให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้ามีข้อมูลไหนตกหล่นผิดพลาดไม่สมบูรณ์ประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย หากใครดูแลชอบใจนะครับ อย่าลืมกด sub กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องจานแจ็ค WineNight Gamer กันด้วย ขออภัยนะครับ เสียงแหบๆหน่อยพอดีเหมือนจะเป็นหวัดนะ แต่หลายคนฟังอาจจะรู้สึกเอ้ยทำไมจานเสียงแบบดูแหบๆจังเลยนะ สำหรับคลิปนี้จานต้องขอตัวไปพักก่อนนะครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ